สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของ การเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทักไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวมีนนะครับได้เป็นไพ่เดท แล้วก็เป็นไพ่ The Temperance ไม่ใช่ The Star นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Wands Knight ถือไม้ 1 เหรียญ 1 ถ้วย King ถือไม้ 7 ดาบ Lover 3 เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Justice นะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกนะชาวมีนลัคนามีนครับช่วงนี้ ความรู้สึกในเรื่องของ ชาวมีนอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่มีการปรับการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างได้ดีขึ้นมีการฟื้นฟูในเรื่องของสภาวะอารมณ์สภาวะจิตใจมีความรู้สึกเหมือนกับมีความหวังดีๆความรู้สึกดีๆนะครับเพิ่มเติมที่ดีเกิดขึ้นหลังจากที่ชาวมีนลัคนามีนอาจจะได้รับความรู้สึกในเรื่องของปัญหาหรือความอยุติธรรมในช่วงของอดีตโดยเฉพาะในเรื่องของเดือนตุลาคมนะครับนะเป็นช่วงที่เกิดสุริยคราสในราศีกันที่เป็นเรือนปัตตนินะครับของคุณก็คือเรือนเพศตรงข้ามเรือนคู่ครองหรือว่าเรือน partner หุ้นส่วนต่างๆอะไรแบบเนี้ยนะครับตอนนี้มันก็เริ่มจะค่อยๆแบบมีการจบปัญหาไปละจากไพ่ Death นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีไพ่ The Star มีความหวังใหม่กับการที่เราจะมีพลังงาน energy บางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้นกับการที่เราจะพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะในเรื่องของสภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะครับสิ่งต่างๆของเราเนี่ยจะค่อนข้างดูมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีไพ่ The Justice เกิดขึ้นด้วย Justice เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองค่อนข้าง balance สมดุลได้ดีขึ้นกับในเรื่องของสภาวะความรู้สึกนะครับได้ดีมากขึ้นเนาะอะไรประมาณนี้ ชาวมีนลัคนามีนครับในช่วงเนี้ยคือเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างการงานเนี่ยค่อนข้างอาจจะดูแบบงานเยอะหน่อยนะแต่ว่ามันก็ต้องใช้ความอดทนความพยายามนิดนึงนะมันก็จะไปถึงนะจุดปลายทางกับในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นคุณอาจจะมี inspiration นะครับมีในเรื่องของการคิดการทำนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือ Knight ถือไม้ Knight ถือไม้เนี่ยมาพร้อมกับ King ถือไม้แสดงว่า การงานของคุณเนี่ยค่อนข้างมีการวิ่งเต้นแต่มันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีมีการติดต่อมีการสื่อสารที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะสหัชชะเนี่ยหมายถึงการติดต่อ connection ต่างๆที่ดีขึ้นยังสามารถที่จะมีการแบบเหมือนมี ความโดดเด่นในเรื่องของวงสังคมนะครับหรือว่าอาจจะได้ออกสังคมมากขึ้นนะแล้วก็มีในเรื่องของการที่ได้รับการยอมรับนะครับอะไรแบบนี้มากขึ้นคิงถือไม้แปลว่าตัวคุณเองสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์กับในเรื่องของการงานได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆแล้วก็สามารถควบคุมในเรื่องของ การทำงานเป็นระบบระเบียบได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับถือว่ามีโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับที่เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าได้รับการ ไปสู่ความรู้สึกดีๆมากขึ้นและยังมีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนที่ดีจากไพ่ Lover นะครับ Lover เนี่ยตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะได้รับการยอมรับการสนับสนุนที่ดีแล้วยังหมายถึงตัวคุณเองยังมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของความสำเร็จที่ดีจากคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าในเรื่องของ partner หุ้นส่วนต่างๆที่ดีเนื่องจากอิทธิพลของดาว partner ของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความพัฒนาการเติบโตมีความโดดเด่นที่ดีนะร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์ในช่วงแรกก็คือเป็นดาวที่เป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำก็มีการส่งเสริมเป็นการสนับสนุนอะไรแบบนี้นะครับที่ดีมากๆเลยตรีโกณกับดาวอังคารที่ดีด้วยนะครับอังคารมาจากภพเรือนการเงินนั่นเองแล้วก็มาจากภพเรือน สุภะนั่นเองก็ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสและเป็นจังหวะที่ดีมากๆกับในเรื่องของชาวมีนและก็ลัคนามีนนั่นเองนะครับก็ถือว่ามีอนาคตที่มีความสดใสที่ดีขึ้นและการคิดการทำการบริหารจัดการต่างๆค่อนข้างดูเป็นระบบเป็นระเบียบกับการที่มีจัดการในเรื่องของความคิดที่ดีแต่ต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรถอยหลังแล้วนะครับเป็นดาวประจำตัวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูอื่นๆงงๆสับสนหรือว่าอาจจะวางแผนอะไรแล้วอาจจะดูล่าช้าดูไม่เป็นใจนิดนึงนะครับค่อยเป็นค่อยไปเนาะการบริหารการจัดการเนี่ยต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับมันถึงจะไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาได้แต่ถ้าคุณมี passion เยอะเกินไปให้เราพยายามลดลงมานิดนึงนะครับเพราะว่าเหมือนคุณจะค่อนข้างดูจริงจังเกินไปเนาะอันนี้ค่อยเป็นค่อยไปนะเพราะว่ายังไงความสำเร็จมันเข้าข้างคุณอยู่แล้วนะครับมี1เหรียญเกิดขึ้นด้วย1เหรียญแปลว่าความมั่นคงแปลว่าความสำเร็จแปลว่าเป็นอะไรที่มันดูมีรูปธรรมที่ดีขึ้น Justice คือตัวคุณเองสามารถที่จะ balance สมดุลได้และก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆที่เข้ามาทดสอบในเรื่องของอารมณ์ของคุณหรือว่าทดสอบในเรื่องของความถูกต้องของตัวเราเองก็ได้เช่นกันนะครับมีไพ่เดทเกิดขึ้นนะครับคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการจบนะครับบางสิ่งบางอย่างเพื่ออาจจะมี ฟื้นฟูสภาวะอารมณ์ที่อยากจะไปต่อในเรื่องของสิ่งอื่นๆที่ดีกว่าก็อาจจะเป็นไปได้เพราะคุณอาจจะมีเห็นลู่ทางเห็นจังหวะเห็นโอกาสนะครับและยังมีคนให้โอกาสด้วยนะสามเหรียญนะครับเป็นการให้โอกาสหรือว่าในเรื่องของคนที่อาจจะเข้ามาดิวเข้ามาติดต่อนะครับบางคนอาจจะทำเป็น partner เป็นธุรกิจกันอะไรแบบนี้มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะเติบโตและได้ความสำเร็จที่ดีกว่าเดิมอะไรทรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยคือชาวมีนก็ถือว่าโอเคมากๆกับในเรื่องของการทำงานการค้าขายการลงทุนนะครับแต่มีอยู่อย่างเดียวที่ยังต้องระมัดระวังคือ7ดาบคือเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์ จริงๆแล้วอะคืออยากจะบอกว่า partner หุ้นส่วนก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับถึงแม้เขาจะช่วยเหลือเขาจะสนับสนุนกับตัวเราแต่บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้หวังดีกับเราแบบ 100% บางครั้งเขาก็อาจจะมีนัยยะบางอย่างที่อาจจะดูแอบแฝงบ้างดังนั้นเนี่ยคือก็ต้องมีแบบมีจุดต่อมเอ๊ะบ้างนะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาดีกับเราเป็นพิเศษเอ๊ะทำไมเขาแบบนั้นแบบนี้แต่จะอย่าไประแวงจนเกินไปเอาแค่แบบ เขาเรียกไงล่ะเหมือนกับค่อยดูกันไปก่อนนะประมาณนั้นอย่าเชื่อใจแบบ 100% ให้เราแบบดูสถานการณ์ไม่ใช่ว่าแบบอะไรดีก็แบบโหยกให้เขาทำทั้งหมดเลยอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับเราต้องบริหารเราต้องจัดการเพราะไพ่บอกว่าเราเป็นคนที่ต้องจัดการต้องบริหารด้วยนะครับมันถึงจะมีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จเราจะไปปล่อยปละละเลยให้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เพราะชาวมีนลัคนามีนนะครับเกิดมาเนี่ย มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวใน12ราศีเนี่ยมีนักบริหารที่เก่งเนี่ยมีอยู่2ราศีคือราศีมีนแล้วก็ราศีธนูนะครับมีอยู่2ราศีที่สามารถบริหารจัดการได้เพราะเนื่องจากดาวประจำตัวนั้นเป็นดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยมีในเรื่องของความเป็นแบบ ระบบระเบียบนะครับอะไรแบบนี้ค่อนข้างดีเนาะก็ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของภาษีของการที่จะทำให้เกิดความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นและคุณอาจจะมีความหวังใหม่มีการเริ่มต้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจากไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้นด้วยนะครับหนึ่งถ้วยกับไพ่ใบนี้คือ The Star เนี่ยมีความหวังใหม่ที่เราอยากจะรังสรรค์อยากจะทำอยากจะไปถึงณจุดเป้าหมายปลายทางความสำเร็จได้มันมีโอกาสให้เราอะไปถึงตรงนั้นได้แล้วอะดังนั้นก็พยายามทำให้มันไปถึงณจุดเป้าหมายปลายทางเพราะว่าผมเห็นแล้วแหละว่าตัวคุณค่อนข้างมีความพยายามและมีความ active มีความกระตือรือร้นมากขึ้นแต่ดาวประจำตัวเดินโคจรถอยหลังนี่แหละคือสิ่งที่เราอาจจะยังคงต้องรอเวลาสักเล็กน้อยนะครับไม่ใช่ว่าแบบ เหมือนแบบใส่เกียร์เต็มร้อยแล้วแบบว่าไปถึงเสร็จมันไปไม่ถึงแล้วเราก็ยอมแพ้ก่อนอย่าพึ่งนะครับให้เราพักก่อนแล้วค่อยดูอีกสักครั้งหนึ่งอาจจะยังพอที่จะทำให้ตัวคุณไปถึงณจุดปลายทางได้นี่คือคุณสมบัติของการดูดวงที่ดีนะครับก็แปลว่าเรารู้ว่าจังหวะไหนเราควรไปจังหวะไหนเราควรรอจังหวะไหนเราควรที่จะยอมแพ้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าไพ่บอกว่าตอนนี้มันอาจจะยังมีสถานการณ์ที่ยัง คลุมเครือยังไม่ชัดเจนก็ค่อยๆตัดสินใจตอนนี้รอดูสถานการณ์ไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะก็ยังไงมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ก็ค่อยเป็นค่อยไปทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของสภาวะการเงินสภาวะการเงินขึ้นไพ่1เหรียญและไพ่3เหรียญนะครับ3เหรียญเนี่ยนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีเลยมันหมายถึงโอกาสมันหมายถึงการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมถ้าสมมติว่า3เหรียญเนี่ยเป็นการค้าการขายถูกไหมมันแปลว่าคุณจะมีลูกค้าเยอะนะครับดิวได้นะครับปิดดิวได้ดีขึ้นใครเป็นแบบเซลล์เป็นแบบ ขายตรงต่างๆอะไรแบบนี้อาจจะมีลูกค้ามาปิดดิวกับเราเยอะขึ้นอะไรแบบนี้นะครับนี่คือข้อดีหรืองานบริการนะครับงาน service ต่างๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากนะครับแล้วก็1เหรียญเนี่ยหมายถึงความมั่นคงหมายถึงตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสได้ในเรื่องของความสำเร็จนะครับมีการเงินที่มั่นคงที่ดีด้วย1เหรียญเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าแบบ1บาทนะครับแต่มันแปลว่าถ้ามันจะเทียบนะก็คือแบบ1เหรียญ1เหรียญทองอะไรเงี้ยไม่ใช่1เหรียญแบบ1เหรียญบาทแต่มันเป็น1เหรียญทองนะครับแล้วก็หมายถึง1เหรียญบิตคอยอะไรแบบนี้คือหมายถึงว่ามันมี คุณค่ามากกว่าคำว่าเลข1อ่ะประมาณนั้นนะครับคือคุณค่ามันค่อนข้างยิ่งใหญ่มันหมายถึงอสังหาได้มันหมายถึงเงินก้อนได้มันหมายถึงเงินที่มันเป็นแบบ ความสำเร็จความมั่นคงที่ทำให้เรามีสภาวะการยืนยาวในเรื่องของการใช้เงินในอนาคตได้นั่นแหละคือหมายถึง1เหรียญนะครับดังนั้นการเงินค่อนข้างดูโอเคแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้รับโอกาสเงินค่อนข้างดูหมุนได้คล่องได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นถือว่าการเงินนั้นโอเคมากๆเลยโดดเด่นด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับชาวมีนนะสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยแบบรวมไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงแบบ เขาเรียกว่าชัดเจนกว่านี้นะครับก็ติดต่อได้ที่ LINE Boopaya นะครับขอบคุณครับ